ไม่เคยปลูกนะคะ แต่นี่เห็นแล้วรู้แล้วนี่คือลูกเขาเนี่ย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  ว้าย มันเอา ให้เพื่อนมาดูใกล้ๆเหมือนเราดีใจดีใจ ปลูกผักนะคะ เพื่อนที่ผ่านไปผ่านมาสวัสดีนะคะ สวัสดีจากฝั่งอเมริกานะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากนะ ใครที่เป็นคนไทยก็ตอนนี้ก็ต้องกลางคืนเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ หรือว่าถ้าใครที่เป็น ไม่ใช่คนไทยเนาะก็ hello how are you นะคะ welcome to my channel นะคะ I'm live stream at เขาเรียกไง Austin นะคะ Austin Texas นะคะ in my backyard garden นะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ไหนล่ะ เนี่ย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  เนี่ย นั่นนั่นนะเห็นไหม เนี่ยแหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่นี่ลูกเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็ลูกเขาเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็ลูกเขาอีกเนี่ยเห็นไหม ขอโทษทีด้วยเพราะว่าโทรศัพท์ตั้งขาอยู่ <laughs> ขากล้องอยู่ ดูวิวัฒนาการเราเห็นเราไม่เคยเห็นวิวัฒนาการของเขา นะคะ แต่มาเห็นแล้วก็ดีใจ มีลูกแล้ว ดีใจจัง ซุ้มเล็กๆ ปลูกไว้ ต้นหนึ่ง ซุ้มนี้ ปลูกไว้ ต้นหนึ่ง สงสัยซุ้มนี้อาจจะได้กิน <laughs> อย่าล้มนะตัวเอง อย่าล้มนะ <laughs> ปลูกไว้ต้นหนึ่งแล้วพอได้ละ เดี๋ยว ขออนุญาตไป อ้าวมีดเราอยู่ไหน โอ้ยเนาะแก่แล้วก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ ลืมว่าวางมีดไว้ที่ไหน กรรไกร กรรไกร <coughs> ตัดใบออก โอ้ยดีใจแล้ว ดีใจ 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 มันได้ทองแน่เนี่ย ปลูกผักลุ้นไป ดีใจมันได้ทอง อ้าวลูก อันนี้ก็มีลูกนึง โอ้ยเนาะ ว้าย เขาเลื้อยมานี่ นี่ โอ้ย เอา อย่าหักเด้อ อย่าหักเด้อ เสียงอะไรก็แก๊กเมื่อกี้ จะเอาเขาขึ้นตรงนี้ จะให้เขาอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้นะ เอาใหม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ทำซุ้มให้เขาก่อนค่ะ ทำซุ้มให้เขาก่อน เดี๋ยวนะ ต้องเอา โอ้ย จะได้กินแล้วนะ ปลูกไปปลูกมา ปลูกผักมันต้องได้กินผักสิ นี่อ่ะ เอานี้รัดเข้าไว้ก่อน อยู่ตรงนี้นะตัวเอง เราก็ <laughs> เออกลิ่นเขาก็จะมีกลิ่น เป็นเอกลักษณ์นะหอมแบบ หอมยังไงไม่รู้อะ แต่เขามีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่ เวลาเราปลูกผักเราก็ นกเขา นกเขาไม่ใช่นกเรา เราก็ได้กลิ่นเนาะอย่างเหมือนดอกมะระเนี่ย ถ้าคนไม่เคยปลูกเนาะก็จะไม่รู้ว่าดอกมะระมีกลิ่นหอมมาก นะคะ Bitter melon is the flower in the morning when I woke up and walk outside and smell the bitter melon flower คือหอมมาก ดอกมันหอมมากๆนะคะเนี่ย หอมมากๆ ดอกมะระนี่คือหอม เพราะว่า มันหอมเหมือนดอกอะไรนะ ยังคิดไม่ออกเลย ดอกจำปีจำปาหรือเปล่า แต่มันหอมไม่ขนาดนั้นนะแต่ว่ามันหอมจริงๆร้อนร้อนร้อนอันนี้ก็ อะไรนะ ดอกอัญชัน อันนี้ก็หงอนไก่นะดอกหงอนไก่บ้านเรา เดี๋ยวจะขออนุญาต อะ นก จะขออนุญาตตัด กล้องขากล้องไม่ดี ขากล้องก็เหมือนอายุของเจ้าของช่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวนะแป๊บนึง อ๋อ